สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณปานรพี
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมแล้วก็สวัสดีท่านผู้ฟังทางวิทยุครอบครัวข่าว FM 106 ด้วยนะคะ วันนี้ดิฉันอยู่กับคุณปานรพี2คน
วันนี้เป็นสองสาวนะคะ
ใช่ค่ะ คุณธีระต้องขออนุญาตพักผ่อน1วันค่ะ เพราะว่าไม่สบาย
ค่ะเดี๋ยวพอหายก็จะกลับมาทำหน้าที่ตามปกติ
นะคะ
ตอนนี้อาจจะนั่งดูเราอยู่ที่บ้านก็ได้นะคะ
ใช่ค่ะ ก็ขอให้หายเร็วๆค่ะไปเริ่มกันด้วยข่าวนะคะ
<laughs> ค่ะ
ซึ่งเป็นข่าวที่น่ายินดีค่ะ สืบเนื่องมาจากงานเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ ซึ่งทางกระทรวงกลาโหมค่ะ เตรียมจัดกิจกรรมวงโยธวาทิตและกิจกรรมแสดงพลุเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา 5 ธันวาคมค่ะ โดยการแสดงวงโยธวาทิตเฉลิมพระเกียรติครั้งนี้นะคะ มีทั้งหมด 9 วงที่มีผลงานระดับโลกร่วมกับวงโยธวาทิตของ 4 เหล่าทัพ โดยมีศิลปินชื่อดัง ขับร้องเพลงพระราชนิพนธ์ในวันอังคารที่ 17 ธันวาคม
Song to accompany
ที่สนามกีฬากองทัพบกนะคะ
a Terin Nantanakorn's film called Lung Nao
ซึ่งประชาชนสามารถเข้าชมได้โดยไม่เสียค่า ใช้จ่าย
and the in 1966.
ตั้งแต่เวลา 16 นาฬิกาถึง
And leading actors of the film were Vichai Bancha,
20 นาฬิกาค่ะ ขณะที่กิจกรรมการแสดงพลุเฉลิมพระเกียรติ
Petchara Chawarat, and Aranya Naruwan.
ดวงประทีปพราวนภา เทิดราชาราชินีบารมีศรีแผ่นดิน ภายใต้ แนวคิดเรารักในหลวง
Later, the song has become popularly used in humbly offering good wishes
จะใช้พลุ มากกว่า 30,000 นัด โดยมี การนำเทคนิคพิเศษจาก
to His Majesty the King and Her Majesty the Queen
ญี่ปุ่นมาร่วมออกแบบพลุ และสมาพันธรัฐสวิตร่วมออกแบบจังหวะการแตกตัวของ
on the occasion of Their Majesties' birthday anniversaries.
พลุ
It has also become a tradition that the song should be sung
ทั้งนี้ประชาชนสามารถชมภาพพลุได้ตลอด แนวชายหาด
after the royal anthem during the candle lighting ceremony
หัวหิน ในวันเสาร์ที่ 21 ธันวาคม เวลา 17 นาฬิกา20 นาที
on such auspicious occasion
ถึง 21 นาฬิกา 30 นาทีนะคะ
as the one you have just witnessed
ที่สวนสมเด็จพระ
today.
ราชินีหัวหินประจวบคีรีขันธ์
The song has now become one of the six most important songs of the kingdom.
ค่ะ พร้อมกับถ่ายทอดไปยังต่างประเทศกว่า 35 ประเทศทั่วโลกค่ะ
สวยงามมาก
ค่ะ
ค่ะแล้วก็มาดูความสามารถของเยาวชนไทยกันค่ะ เป็นน้องๆนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีนะคะ เขาสร้างแอปพลิเคชันบนโทรศัพท์มือถือค่ะ แต่ว่าแอปพลิเคชันนี้มีความพิเศษนะคะ เพราะว่าได้ช่วยกันอนุรักษ์ดนตรีไทยด้วย แล้วก็ส่งเสริมให้คนเนี่ยหันมาสนใจดนตรีไทยนะคะ เพราะว่าเป็นแอปพลิเคชันอังกะลุงค่ะ ส่งเสริมเด็กไทยเล่นดนตรีไทยกันทางโทรศัพท์มือถือค่ะ เดี๋ยวลองฟังเสียงดูนะคะ เป็นยังไงคะ เหมือนไหมคะคุณวราพร เหมือนใช้อังกะลุงจริงๆเลยนะคะ แต่ว่าเสียงเนี้ยมาจากแอปพลิเคชันสังเกตที่น้องๆเขาถืออยู่ในมือเนี่ยค่ะ
ค่ะ อ๋อค่ะ
เขาเขย่าโทรศัพท์มือถือนะคะ พอเขย่าปุ๊บก็จะได้เสียงเป็นอังกะลุงออกมาค่ะ อันนี้เป็นหนึ่งในผลงานนักศึกษาสาขาวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศปีที่ 4 มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีนะคะ เขาสร้างแอปพลิเคชันนี้บอกว่ามีแรงบันดาลใจ ต้องการให้เยาวชนคนรุ่นใหม่เข้าถึงดนตรีพื้นบ้านพื้นเมืองได้ง่ายที่สุด ผ่านโทรศัพท์มือถือก็ถือกันอยู่แล้วนี่นะคะ
ค่ะ
ติดตัวกันอยู่แล้ว
ค่ะ
ก็พัฒนาขึ้นมาบน Android ค่ะ ใช้เวลาพัฒนากันประมาณ 2 เดือนนะคะ แอปพลิเคชันนี้ยังมีเสียงดนตรีอื่นๆประกอบด้วย เช่นกลองแขก เสียงฉิ่ง จะได้เสียงดนตรีที่มีความครบถ้วนสมบูรณ์แอปพลิเคชันอังกะลุงนี้สามารถเล่นคนเดียวหรือว่าจะเล่นเป็นวงอย่างที่เห็นเมื่อสักครู่นี้ก็ได้ค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวนี้มือถือก็เป็นแทบจะทุกอย่างแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
ต่อไปถ้าซักผ้าถูบ้านได้นี่
อันนี้ก็ดีนะคะ
<laughs> ไม่ต้องซื้ออะไรเลยนะคะ
<chuckles>
ก็หลายๆสิ่งหลายๆอย่างก็ใช้จากมือถือ